ฮิฮิได้
สวัสดีครับคุณ
ขอขอหวานน้อย
ผมว่ามันเป็นผมลิขิตแน่เลย
ขอ ไม่เอา
ที่มาเจอคุณนั่งอยู่ตรงนี้ นานแล้วนะที่ผมไม่ได้เจอใครมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว ให้ผมเดาไหม
ไม่ทีเราเราเรา
ผมลิขิตของผมอะมันบอกว่าคุณชื่อคิมปะอายุประมาณสิบห้า
อะไรนะครับพี่
ทีรู้จักพี่อาร์ม
คุณเดาถูกไหม
เคยเคยเห็นพี่เขาอะแต่ไม่ได้
เป็นไง
ไม่ไม่เคยรู้จักเขา
คุณรู้ไหมเป็นเพราะอะไรผมถึงรู้จัก
ก็เมื่อวานเห็นเห็นทักกัน
เพราะได้แดงนิ้วก้อยของเราสองคนอะมันเกี่ยวก้อยกันไง มันดังเพลงผมลิขิตไงคุณ
เอ้า รู้ใช่ไหมพี่อาร์มคนไหน
ใช่ไหมล่ะ
ที่ชอบ
ชื่ออะไร
คุณรู้เปล่าว่า
เอไม
รักแรกของผมอะคือคุณนะ
ใช่คนนั้นคนนี้
และความฝันอะของผมมักจะเห็นคุณเสมอเลย
ใช่
โอ้จริงเหรอพี่เขินนะเนี่ยโอ้โหพูดมั่วแล้ว
ว่าแต่เราว่าแต่เรามีแฟนหรือยังอะ
แบทแมน
ไม่มีค่ะไม่มี
อุ้ยเอาไหมล่ะเราสองคน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อุ้ยว่าแต่เราว่าแต่เราโสดนางฟ้าเลยนะแบบนี้
อุ้ยใช่จริง
พอเลยพี่พอ
อุ้ย
พี่ครับ มีแฟนยังครับ
เอ้า
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
น่ากลัวจัง
อ่านไม่ออกว่ะ ได้แพ้กับผมนะครับผมสนใจผมมีดอกไม้ด้วยนี่ แม่
เป็นครับเป็นครับเป็น
อ๋อมันคือ เราเรา
เฮ้ย ทำไมคิดออกวะ
เป็นเป็นเป็น เป็นเป็นเป็น
โอ้โอ้โอ้ไม่เอาเออไม่เอาเลย
พี่โดนรับ
ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆ